การสหประชาชาตินะครับบริเวณเกาะกลางนะครับ
ที่จะใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับ
และการกระทำนะครับจะต้องไม่ก่อให้
ผมไม่ได้มาเอาเมียชาวบ้านที่หน้าทำเนียบ
เกิดภยันตรายใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลนะครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทำผิดศีลธรรมอันใด
หรือการจุดไฟต่างๆ ซึ่งเป็นการผิดตามเงื่อนไขตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ
นะ ไม่มี
และผิดต่อข้อกฎหมายนะครับ ท่านอาจถูกดำเนินคดีได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเราไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีใดๆกับท่านแต่ขอให้ท่านไปแก้ไข
นะครับ ก็มีกร นะครับที่จะมอบให้
และทำให้ถูกต้องนะครับภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ
ปลาหมอคางดำ ใจดำยิ่ง
ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับไปทำกิจกรรม
กินทุกสิ่งทุกอย่าง
ในพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้กำหนดไว้ให้นะครับ
ที่ขวางหน้า กินล้างบางเหมือนบางใครที่นำมา
เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทำการแก้ไขนะครับการชุมนุมนะครับ
แผงลอยนวล เหนือปัญหาไร้คุณธรรม
การรวมตัวนะครับ
ภาครัฐ
บริเวณประตู
คือไม่เปรี้ย เสียแข้งขา
5 ทำเนียบนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทำการ
ตัวนายทุนเทวดา
และผู้การชุมนุมนะครับทำการแก้ไขนะครับเคลื่อนย้ายการชุมนุมนะครับ
จนหน้าขำ ระบบนิเวศ ตาย
ไปยังบริเวณองค์กรสหประชาชาตินะครับ
ในปากเจ้าคางดำ
เนื่องจากพื้นที่ที่ท่านได้ชุมนุมกันอยู่ณ
ผู้ก่อกรรม กับรุ่งเรือง
เวลานี้ครับ
สบาย
เป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ในประกาศห้ามการชุมนุมนะครับ
เกษตรกรเลี้ยงกุ้งปลา
ของการกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
500,000กว่าไร่ ต้องสิ้นไร้ไม้ตอก
จึงขอความร่วมมือนะครับ
ล่มสลาย
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับและสื่อมวลชนนะครับ
หยุด ถามหา ความยุติธรรม
ทำการแก้ไขการชุมนุมนะครับ
กลัวน้ำลาย
เคลื่อนย้ายกลับไปยังบริเวณองค์กรสหประชาชาติครับภายในเวลา
เพราะมันตายอยู่ใต้ ตีนของนายทุน
3 นาฬิกานะครับ
นะครับพี่น้องอันนี้เป็นกลอนที่เราบอกไว้นะครับ
เนื่องจาก การกระทำของท่านนะครับอาจเป็นการฝ่าฝืนพรบชุมนุมนะครับ ซึ่งผู้แจ้งการชุมนุมได้แจ้งไว้ต่อสถานีตำรวจนครบาลดุสิตนะครับ
นะครับ เพราะนั้นเราก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ซึ่ง สน.ดุสิตนะครับ ได้แจ้งกลับไปยังท่านนะครับ
เพราะนั้น ถ้าเรา
ตามเงื่อนไขว่าสามารถจัดการชุมนุมได้นะครับ
ตั้งใจที่จะทำให้สกปรกนะครับเราไม่ใช้ผ้าปู
โดย ไม่ผิดเงื่อนไขการชุมนุมคือ
อันนี้เราดูที่เจตนานะครับเพราะนั้นพี่น้อง
ให้การชุมนุมอยู่ที่บริเวณองค์กรสหประชาชาตินะครับ
ในข้อกฎหมาย เรายื่นหนังสือหลายครั้งแล้ว
และขอให้
รัฐบาลก็ไม่เคยทำ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
รัฐมนตรีวันนี้ก็อยู่นะครับ
รักษาความสะอาดนะครับ
รองนายกก็อยู่
เนื่องจากการกระทำ
วันนี้มีการประชุมครม.
ดังกล่าวของท่านนะครับอาจเป็นการ
เนี่ย เขาต้องลงมาคุยกัน
กระทำซึ่ง ผิดนะครับต่อพรบความสะอาดนะครับ
มารับเรื่อง มาชี้แจง
จึงขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วย ชุมนุมนะครับ ด้วยการอยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับ
นะครับวันนี้พูดง่ายๆรัฐมนตรีรองนายกนะครับ
และการรักษาความสะอาดนะครับ ก็ขอย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ
มีการประชุมครม. นะครับยังไงเสียเขาก็อยู่
ว่าการชุมนุมนะครับ
นะครับแต่วันนี้เขาเลือกที่จะไม่มา
ซึ่งท่านได้แจ้งการชุมนุมมายังสน. ดุสิตนะครับ
เลือกที่จะไม่แก้ไขปัญหาเห็นไหมครับพี่น้อง
เป็นการชุมนุมนะครับซึ่งผิดเงื่อนไขการชุมนุมนะครับ
และไม่หนำซ้ำยังใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สน.ดุสิตจึงขอประกาศนะครับให้ท่านแก้ไขการชุมนุมนะครับ
และใช้วิทยุ เครื่องเสียง
กลับไปยังองค์กรสหประชาชาตินะครับภายในเวลา
มา รบกวนเรา นะครับเพื่อทำให้การชุมนุมของเราเนี่ย
13.00 นะครับของวันที่
ไม่ถูกต้อง
18 มีนาคมนะครับซึ่งสน.
นะครับเพราะนั้นพี่น้อง มันก็บ่งบอกว่าเจ้าที่ตำรวจ
ดุสิตได้ตอบกลับเป็นหนังสือและ
นะครับอยู่ภายใต้
แจ้งเงื่อนไข
การบริหารงานของรัฐบาลนะครับซึ่งมีนายกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี
ไปยังท่านนะครับ จึงขอให้ท่านแก้ไขนะครับการชุมนุมเวลานี้ครับจบประกาศครั้งที่
เพราะนั้นมันก็พิสูจน์ได้ว่า รัฐบาลชุดนี้
2
ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลเผด็จการ
โดยความห่วงใยนะครับจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
แต่อยู่ ในคราบ ของนักประชาธิปไตยนะครับอันนี้เป็นเครื่อง
ตามที่นะครับคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
พิสูจน์ให้พี่น้องทั่วไปได้เห็นนะครับ
ประกาศให้นะครับบริเวณนะครับโดยรอบทำเนียบนะครับระยะ 50 เมตรนะครับไม่สามารถ
วันนี้พี่น้องก็ทำกิจกรรมไป
จัดการชุมนุมได้นะครับเราได้จัดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนที่ประสงค์จะยื่นหนังสือหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ
นะครับ
บริเวณนะครับ
เอานะครับทีมเครื่องเสียงเราเปิดเพลงปลาหมอคางดำนะครับให้ตำรวจเขาได้
ด้านหน้าองค์การสหประชาชาตินะครับถนนราชดำเนินนะครับบริเวณเกาะกลาง นะครับให้ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับตลอดจนนะครับผู้แจ้งการชุมนุมขอให้ท่านนะครับไปดำเนินการแก้ไขการชุมนุมให้เป็นไปตามเงื่อนไข
สบายใจ พี่น้องครับ พี่น้องเอ้
ตามที่ท่านได้ยื่นหนังสือขอทำกิจกรรมนะครับ
ย พี่น้องเอ้ ย
เนื่องจากการกระทำอันใดนะครับที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดต่อกฎหมายนะครับ
ดูครับพี่น้อง มันไม่มีอะไรที่เป็นเพียง
ท่านอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เราไม่ประสงค์
ว่าผิดกฎหมายเลยแม้แต่น้อย
ที่จะเกิด
พี่น้องครับ
ดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนไม่อยากให้เกิดภาพลักษณ์ที่พี่น้องประชาชนนะครับถูกดำเนินคดีนะครับจากการที่พี่น้องประชาชนมาเรียกร้อง
หัวใจหลักสำคัญของการกระทำความผิด มันคือเจตนา นะครับมันคือเจตนาผมก็เรียนมา
นะครับได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เจ้าหน้าที่ตำรวจเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะครับดูแลทรัพย์สินของทางราชการดูแลทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ผมรู้เพราะคุณรามคำแหง โถ่เอ้ ย อย่าดีกว่า ไม่มีอะไรที่เราทำผิดต่อไปในทาง
แต่ทั้งนี้ทั้งใดนะครับต้องขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน
นะครับ ที่ผิดจริยธรรม
นะครับ ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับตามพรบชุมนุมสาธารณะอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
นะครับ ที่ผิดต่อศีลธรรมอันมี การแค่เอาปลามาเทให้นายกดู
ไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเกิดการหวั่นเกรง
นี่คือหลักฐาน ที่ผู้กระทำความผิด
ว่าจะมีพยันตรายอันใดจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ได้เอามาปล่อยใน ราชอาณาจักรนี้
ขอให้ท่านเคลื่อนย้ายนะครับการทำกิจกรรมนะครับไปยังจุดที่ท่านได้ยื่นหนังสือแจ้งการชุมนุมไว้ตั้งแต่ต้น
นะ ขอให้ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ นะขอให้ท่าน
นะครับขอให้ผู้แจ้งการชุมนุมนะครับแก้ไขการชุมนุมของท่าน
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่สน. ดุสิต มารับเอาปลาหมอคางดำไปเป็นหลักฐานด้วย
ให้ไปเป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับ
มาเร็ว
เจ้าหน้าที่จะได้เปิดการจราจรนะครับบริเวณนะครับ
จริงๆตรงนี้
ประตู 5 ทำเนียบรัฐบาลนะครับให้เป็นตามปกติตลอดจนนะครับ
มันเดือดร้อนไม่กี่คนหรอก เพราะคนพวกนี้
เจ้าหน้าที่กทมนะครับจะได้มาล้างพื้นผิวการจราจร
มันถูกเลือกมาจากประชาชน แล้วก็กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน
นะครับบริเวณประตู 5นะครับถนนราชดำเนิน นะครับจากการที่ท่านนะครับบางคนนะครับ
เมื่อประชาชนเดือดร้อน
ได้ทำการนะครับเทสิ่งปฏิกูลนะครับลงบนพื้นผิวการจราจรนะครับทำให้ส่งกลิ่น
เอาปลามาเทแค่นี้มันบอกว่าเดือดร้อน ถ้าแรงเราไม่เสียภาษีดู
แล้วก็เลอะเทอะเปื้อนนะครับเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องมาทำความสะอาดนะครับบนพื้นผิวนะครับ
มันคือเดือดร้อน นะครับคนพวกนี้ที่เดือดร้อน นะครับ
ให้ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชน
ไม่มีการอันใด
ขอท่านเคลื่อนย้ายนะครับไปทำกิจกรรม
ที่เป็นการผิดกฎหมายเลยแม้แต่น้อย
ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ให้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
พี่น้องครับเรามาเลยสุดใจไม่มีใครพกพาอาวุธ
จะได้ดำเนินการทำความสะอาดนะครับและเก็บขยะสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ
นะครับ ไม่มี ใคร
เพื่อจะได้เปิดผิวการจราจรได้เป็นปกตินะครับให้ขอความร่วมมือนะครับ
สิ่งที่ไม่ควร
เจ้าหน้าที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่เรากำลังจะพูดถึง นายก ผู้บริหารประเทศ ซึ่งเป็นคนของสาธารณะ
ซึ่งที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับด้วยดีและโดยตลอด
พวกเราประชาชนพลเมือง
นะครับ
สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เลย
ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวขยับขยายตลอดจนนะครับพี่ๆสื่อมวลชน
สุจริตใจ นี่คือการใช้กฎหมายปิดปากประชาชน
นะครับขอท่านขยับนะครับ ขยับตามนะครับไปทำนะครับสื่อมวลชนนะครับขยับตามไปทำกิจกรรมนะครับบริเวณ
ซึ่งประเทศ ที่เป็นประชาธิปไตยเขาไม่ทำกัน
ด้านหน้าองค์การสหประชาชาตินะครับ
ไม่อายเขาบ้างเหรอ
ถนนราชดำเนินนะครับบนเกาะกลางนะครับหรือ
ที่บอกว่าประเทศกูเป็นประชาธิปไตย
พื้นที่นะครับด้านหน้ากระทรวงเกษตรนะครับ
ไม่อายเขาบ้างเหรอ
ที่พื้นที่ที่สามารถทำกิจกรรมนะครับ
นะ ที่เอากฎหมายมาปิดปากอะ
ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ
นะทำไมผมจะไม่รู้
ดำเนินการแก้ไขนะครับผู้แจ้งการชุมนุม
เอาพี่อ๊อฟนะครับก็
นะครับต้องรบกวนผู้แจ้งการชุมนุมนะครับ
เราก็จะเห็นว่านะครับข้อเรียกร้อง
ปฏิบัติให้ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับตามพรบชุมนุมสาธารณะด้วยนะครับ
ที่เรายื่นหนังสือไว้เมื่อ 13 มกรานะครับอันที่หนึ่ง
ท่านยื่นหนังสือทำกิจกรรมบริเวณใดนะครับขอให้ท่านไปทำกิจกรรมบริเวณนั้นนะครับ
ให้ตั้งคณะกรรมการอิสระสอบสวนผู้กระทำผิด อันที่สองกำจัดปลาหมอคางดำให้หมดภายใน1 ปีและเร่งฟื้นฟูระบบนิเวศ
เดี๋ยวขยับตามเลยนะครับพี่น้องประชาชนขยับตามนะครับพี่สื่อมวลชน
นะครับอันที่สาม ประกาศภัยพิบัติ
เดี๋ยวรบกวนขยับตามนะครับซ้ายขวาตามเลยนะครับ
นะครับ อันที่สี่หน่วยงานเนี่ยต้องฟ้องร้องผู้กระทำผิด
ทางเจ้าหน้าที่จะได้เปิดการจราจรได้นะครับ
นะครับเพื่อมาเยียวยา
เนื่องจากนะครับถนนราชดำเนิน
เพราะนั้น
นะครับพี่น้องประชาชนนะครับจะสัญจรไปมาค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ
เราได้ยื่นหนังสือไว้เมื่อ 13 มกรา เราจึงมาทวงถาม
ต่อจนนะครับท่านที่อยู่บนพื้นผิวการจราจรฝั่ง
ว่า ปัญหาเหล่านี้เนี่ย ได้รับการแก้ไขบ้างยัง
ช่องกลางนะครับอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้นะครับไม่ล้ำลงมายังพื้นผิวการจราจรนะครับ
เรื่องไปถึงไหน นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลนะครับ
เจ้าหน้าที่นะครับไม่ได้ปิดการจราจรนะครับเราเปิดการจราจรตามปกติ
พี่น้องประชาชนช่วยกัน
ให้ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชน
นะครับ โดยทำข้อเรียกร้อง
นะครับให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มา
หากท่านประสงค์สิ่งใดนะครับต้องการเรียกร้องสิ่งใดให้ท่านจับตัวแทนนะครับมาพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของทำเนียบรัฐบาล
ที่หน้า ทำเนียบ พี่น้องถือป้าย ถือป้ายให้สวยๆนะครับ
กับทางศูนย์รับเรื่องร้องเรียนทำเนียบรัฐบาลนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับยินดีที่จะ
ถือป้ายตัวหนังสือให้ชัดเจน ป้าย ที่สี่นะครับป้ายที่สี่
เป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะ
ครับ วันนี้ภาพออกไปเนี่ยรัฐบาลได้หน้าเต็มที่ไม่ต้องกลัวพี่น้อง
พาพี่น้องประชาชนนะครับ
ถือป้ายเรียงให้ดีนะครับถือป้ายเรียงให้ดี
เข้าสู่กระบวนการ พูดคุยเจรจานะครับเพื่อจะเกิดทิศทางร่วมกันในทิศทางที่ดีนะครับ
1 2 3 4นะครับวันนี้ ก็เป็นวันที่เราประทับใจนะครับเราชนะใจสื่อมวลชน นะครับเมื่อรัฐบาลไม่ฟังไม่เป็นไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็เข้าใจข้อเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ให้เรามีข้อเรียกร้อง นะครับที่
แต่ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ
เป็นรูปธรรมนะครับในเรื่องข้อกฎหมาย
เข้าใจในข้อกฎหมายนะครับเคารพกฎหมาย
เราก็ว่ากันไป
นะครับเราอยู่ภายใต้กรอบของข้อกฎหมายเดียวกันนะครับ
ถ้าเราไม่เดือดร้อนนะครับเราไม่มา
ต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ
นะครับเพราะนั้นวันนี้
มีพี่น้องประชาชนบางท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับได้ขยับแถวไปก่อน
พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ดูความจริง
นะครับทางที่ตำรวจขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับต่อจนพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่ยังอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
ทั้งประเทศ เพราะว่า มีทั้งสื่อมวลชนในประเทศ และสื่อมวลชนต่าง
ขอท่านขยับตามนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับและศีลธรรมอันดีนะครับ
นะครับก็เป็นภูมิปัญญาที่
ของพี่น้องประชาชนและผู้ร่วมใช้งาน
มีการใส่พริกเผาเกลือ ข้อเรียกร้องคือให้ชัด นะครับวันนี้เรามีสื่อต่างประเทศรัฐบาลไม่มาไม่เป็นไร เราทำได้แค่นี้ เพราะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลในการลงทุนการกู้เงิน วันนี้ประเทศไทยเสียเครดิตนะครับมันเป็นปัญหา นะครับในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ นะครับสหประชาชาตินะครับ EU อเมริกา นะครับได้ทำข้อตกลงไว้แล้ว
ประกาศแจ้งเตือนนะครับผู้แจ้งการชุมนุม
และวันนี้เรื่องปลาหมอคางดำ
ขณะนี้เวลานะครับ
ก็ได้เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศ
12:59 น.นะครับ ท่านยังผิดเงื่อนไขการชุมนุมนะครับ
วันนี้ เรามีสื่อต่างประเทศ
ยังมีการยุยงปลุกปั่นให้มีการจุดไฟนะครับจัดตาวางโล่นะครับมีการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงบนผิวการจราจรนะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาล ไม่แก้ไขนะครับผมเชื่อว่า
ยังไม่แก้ไขชุมนุมโดยไปจัดการชุมนุมในพื้นที่นะครับที่ท่านแจ้งการชุมนุมไว้นะครับ
ปัญหาเหล่านี้นะครับก็เป็นปัญหาหนัก
ท่านสุ่มเสี่ยงในการที่ถูกดำเนินคดีได้นะครับ
นะครับเพลงเครื่องเสียง เครื่องนี้เปิดเพลงก่อนนะครับ
ให้ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับให้ท่านนะครับขยับขยายนะครับไปทำกิจกรรมในบริเวณที่ท่านแจ้งการชุมนุมไว้นะครับ
ทีมเครื่องเสียงเปิดเครื่องเสียงเปิดเพลงก่อนนะครับเปิดเพลงปากหมอคางดำก่อน เปิดเพลงในช่วงที่ไปน้องทำกิจกรรมก่อนครับ น้องอยู่ไหนครับขอพบหน่อยครับ
การกระทำอันใดนะครับการที่ท่านนะครับ
ณัฐชานะครับ
จุดไฟด้านหน้านะครับผิดต่อข้อเงื่อนไขและผิดต่อข้อกฎหมายนะครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยฮะก็เข้าใจว่ามีเกษตรกรจาก จันทบุรีมาด้วยนะครับ
ขอให้ท่านยุติการกระทำของท่านนะครับ
ก็ทาง คุณเล็กนะครับสสเล็กนะครับยานาทิชาเนี่ยจากจันทบุรีเนี่ย
เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ก็มาด้วยนะครับเพราะว่า ก็ยืนยันว่าปลาหมอคางดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นภัยร้ายจริงๆนะครับที่วันนี้
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมีความหวังดีเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับ
กระจายไปยัง ทั่วทุกจังหวัดและน่าจะเกือบทุกภาคแล้วนะครับ
จะแก้ไขการชุมนุมนะครับ
เพราะว่าอยู่ได้ทั้งน้ำจืด
ซึ่งทางสน.
น้ำเค็มน้ำเค็มก็อยู่ได้น้ำกร่อยก็อยู่ได้
ดุสิตนะครับได้แจ้งเงื่อนไขการชุมนุมไปยังทุกท่านไปยัง
น้ำเสียก็ยังไม่หวั่นนะครับ และผมคิดว่าก็
ผู้แจ้งการชุมนุมนะครับ
รัฐบาลก็คงต้องมีกระบวนการในการจัดการในเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆนะครับ
ว่าการชุมนุมของท่านนะครับ ณเวลานี้อยู่ในเขตประกาศ
เพราะว่าเรื่องนี้
รัศมีไม่เกิน 50 เมตรรอบทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ทางณัฐชานะครับคุณณัฐชาก็เคย แจ้งนะครับให้กับทางผู้นำฝ่ายค้านทราบแล้วว่า ต้นตอนะครับของสาเหตุเนี่ยนะครับ
ซึ่งการกระทำของท่านนะครับทางสน.
ก็มาจากที่ใดนะครับ
ดุสิตได้แจ้งเงื่อนไขไปนะครับให้ทุกท่านนะครับ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครนะครับ เราเองก็คือต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาก็เท่านั้นเองถูกไหมครับ
ไปชุมนุมบริเวณ องค์กรสหประชาชาตินะครับ
ไอ้เรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของความกล้าหาญ
ซึ่งเป็น พื้นที่ที่สน.
ของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ดุสิตได้แจ้งไว้ ว่าเป็นพื้นที่ ไม่ได้อยู่ใน
ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องนะครับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ
พื้นที่ 50 เมตรรอบทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็วันนี้นะฮะในนามของผู้นำฝ่ายค้านก็เดี๋ยวจะรับหนังสือแล้วก็จะหากลไกนะครับในสภาและกลไกกรรมาธิการเนี่ย
การกระทำของท่านนะครับอาจ ชุมนุมนะครับอาจเป็นการฝ่าฝืน
ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไปนะครับ
นะครับพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ ขอให้ท่านแก้ไขการชุมนุม
นะฮะ จะต้องขยับแล้วนะฮะ
โดยกลับไปยัง ของวัน 8 มีนาคมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีความหวังดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและขอให้ทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เดี๋ยว พี่น้อง พี่
ขอให้ทุกท่านนะครับ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับเดี๋ยวผมขอเจรจานิดนึงครับขอเจรจานิดนึงขอเก็บเสียงนิดนึงครับ
ให้ขอ เดี๋ยวขอปิดไฟได้ไหม
ผมกำลังจะบอกว่า
ครับ
อย่าเพิ่งดำเนินคดีอะไรกับชาวบ้านเลย นะครับตอนนี้ชาวบ้านได้ข้อยุติแล้ว ว่าขอเวลาอีก15 นาที ขอเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมูฟแล้ว
ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับและคุณพี่มากมากครับ
ครับเราเป็นประชาชนที่พูดรู้เรื่อง
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่
วันนี้เราได้ข้อสรุปแล้วว่า รัฐบาลชุดนี้ ก็แค่นี้ สุดท้ายก็อยู่ใต้ไข่นายทุนไม่ต่างกับรัฐบาลเผด็จการ ผมได้ข้อสรุปแล้วครับขอเวลา15 นาทีพวกเรา พี่น้อง พี่น้อง ภารกิจเราสำเร็จเราได้คำตอบแล้วว่าวันนี้นายกองค์หญิงมันได้แค่นี้เราเผาพริกเผาเกลือพื้นที่เรียบร้อยแล้วพวกเราก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่
ประกาศแจ้งเตือนนะครับประกาศแจ้งเตือนผู้แจ้งการชุมนุมนะครับขอให้ท่านนะครับดำเนินการแก้ไขการชุมนุมของท่านนะครับให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับ
แล้ว ภายใน 15 นาทีเดี๋ยวเราไป เราเคลียร์ เราเลี้ยวก่อนที่จะออกไปที่อื่น นะครับเดี๋ยวภารกิจของเราก็จะเสร็จหมดแล้ว
เป็นไปตามเงื่อนไขครับตามที่เจ้าหน้าที่นะครับได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ
นะครับสองช่วยเคลียร์ ทางสองช่วยเคลียร์บรรดาแกนนำให้เข้าใจได้ว่า เราจะต้องพาพี่น้อง นะครับเคลียร์ให้เรียบร้อยตรงนี้แล้วเราก็จะมูฟไปจากตรงนี้นะครับ นะหรือยังไงเอายังไง
เอาละครับเราเป็นผู้มีเหตุผลนะครับเพราะนั้นกิจกรรมที่เราทำเราก็ต้องช่วยกันเก็บให้เรียบร้อย เตาไฟนะครับ
ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
สรุปคือปลาว่ายังไง
ทางรัฐบาลและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ปลาไม่เอากลับอ๋อลืมไปขอโทษทีคือปลาเราจะมอบเป็น
ก็เข้าใจถึงความเดือดร้อนของ
ปลาไม่
ประการ
ทุกท่าน
เอากลับ
หลักฐาน
นะครับ
ครับปลาไม่เอากลับ
ให้ กับรัฐบาลชุดนี้
ปลาไว้นี่เลย
แต่ที่ต้องเอากลับมีอะไรบ้างพี่น้องสัมภาระส่วนตัว
ให้ฝากเจ้าที่เอาไว้ทอดกินด้วย
ชีวิตอวัยวะ ของพี่น้องเอากลับไปให้ครบ ขอวอนพี่น้องตำรวจว่าเดี๋ยวเราไปเลย
ขอบพระคุณมากครับคุณพี่
นะ อย่าเพิ่ง ทำการขู่เข็นพี่น้องเลยเขากลัว
ครับครับ
เขามาจากไกลผมก็มาจากประจวบ400 กว่ากิโลเมตร นะครับพี่น้องเอาเป็นว่าปลาเราให้รัฐบาลเลย
ปลาเราให้เลย
ปลาเราให้เลยนะครับ อีก15 นาทีพี่น้องช่วยจับเวลาด้วย นะครับเดี๋ยวดูเราจะไปจากตรงนี้แน่นอนไม่ต้องกลัว นะครับเพราะเรายังมีภารกิจอีกมากมาย นะครับ กระบวนการของ
ปลาเราให้เลยใช่ไหมพี่น้องครับปลาเราให้เลยใช่ไหม
เราไม่
ให้เลยใช่ไหมเอาปลาให้เลยครับปลาให้เลย
ความวุ่นวายอะไรถ้ามันไม่เหลือกว่าแรง นะครับ เพราะนี่มันเหลืออดเหลือทนนะครับพวกเรา นะครับเป็นคนตัวเล็กๆนะครับ แต่ถูก นะครับคนผูกขาด นะครับมันทำให้พวกเราสูญสิ้นอาชีพนะครับ
แถมปลาแถมถ่านด้วย เอาปลาถ่านให้ด้วยนะเขาเลยยากกินเลย ที่ไม่เอาหม้อมาด้วยหัวข่าตะไคร้นี่ให้เขาต้มยำไปเลย
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่
อยากกระทะทอดด้วยโอ้โหพี่แดงบอกกระทะมาทอดด้วย
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับชุมนุมด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ
ครับเราก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้องผู้บังคับสันติราษฎร์ด้วย นะครับเรารู้ว่าท่านก็ทำตามหน้าที่แต่พี่น้องครับหน้าที่ของตำรวจกับหน้าที่ของประชาชนมันเทียบกันไม่ได้เลย นะครับคำว่าหน้าที่ของประชาชนเนี่ยพอเกิดขึ้นมาอยู่รอดเป็นทารกมันก็ทำหน้าที่ของประชาชนแล้ว
เอาละครับผมได้รับการประสานจากคณะทำงานนะครับเราก็เรียบร้อย แล้วผู้นำฝ่ายค้านก็มารับหนังสือ นะครับพี่น้องอะไรที่จำเป็นก็เก็บไปขยะส่วนปลาเราจะมอบให้รัฐบาลก็ว่าไป แล้วเราก็ไปที่หน้า UN ใช่ไหม โอเคนะครับได้ประกาศตามนี้ แล้วเราก็เดิน ไปที่ ถนนใกล้ UN นะครับตามที่ข้อตกลง นะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นข้อประกาศจากผู้จัดนะครับที่ให้ผมประชาสัมพันธ์ นะครับพี่น้องก็เดินข้ามถนนด้วยความระมัดระวังนะครับเราก็ถือว่า เราก็เสร็จภารกิจนะครับขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะครับขอบคุณ หลายๆฝ่ายนะครับ วันนี้ถือว่า เราก็ไม่ได้เลือดตกยางออกหรือว่าเสียเลือดเนื้อแต่ปัญหาทุกอย่างเนี่ยก็รอการแก้ไขนะครับก็ขอบคุณมาอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ ไปที่ถนนสาย ที่เรามานะครับใกล้ๆตึกตัวเองนะครับก็โอเคตามนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่น้องนะครับเราตั้งขบวนกันเหมือนเดิมก็ต้องเอารถเครื่องเสียงนะครับเป็นตัวตั้งก่อนเอาให้เดินตามรถเครื่องเสียง นะครับเราจะไปทางไหนช่วยประสานด้วย
พี่น้องการช่วยดูรถนะครับเราจะกลับนะครับเพราะว่าตามข้อตกลง แล้วเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วเราจะเดินทางกลับข้ามไปที่เดิม เพราะฉะนั้นขอความเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยกลับรถนะครับ เราจะได้กลับและท่านก็จะได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ย เราขอให้แยกย้ายกลับนะครับส่วน
เดินให้เป็นรูปขบวนเหมือนขามานะครับเราจะได้ปลอดภัย นะครับ
จากรูปขบวนเหมือนเดิมครับ
พี่น้องเอ้ย
ก็ใช้รถเครื่องเสียงนำนะครับพี่น้องมาตั้งแถวไว้ดีการข้ามถนนต้องระวังนะครับต้องระวัง ต้องระวังนะครับ พี่น้องมา
จากรูปขบวนเป็นฟุตบาทเลย
นะครับพี่น้องเดินตามมา
พี่น้องตามรถเครื่องเสียงมานะครับพี่น้องเดี๋ยวรถเครื่องเสียงจะปิดการจราจรให้
การครับเดี๋ยวดู
อากาศครับการช่วยดูแลความปลอดภัยของพี่น้อง
เราเลย มาด้วยกันพร้อมๆ
และขอโทษพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ที่มาอาจจะระวังรถความเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับก็ขอโทษด้วยและขอบคุณด้วย นะครับ
ซ้ายเลยพี่ซ้ายเลยซ้ายเลยเลนเดียวเลนเดียวพี่เลนเดียวด้านนี้ด้านนี้อย่าไปด้าน
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับขอให้ทุกท่าน
ด้านนี้พี่ด้านนี้
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมีความห่วงใย
ไม่ต้องเดินข้ามถนนไม่ต้องเดินข้ามถนน
ทุกท่านนะครับ ขอให้ ขับรถถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ
แต่ละกลุ่มก็ดูกันด้วยนะครับแต่ละกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละจังหวัดดูกันด้วยนะครับ
และขอขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ละกลุ่มแต่ละจังหวัดดูกันด้วยนะครับดูกันด้วยครับดูกันด้วย นะครับ พี่น้องที่อยู่ด้านหลังนะครับนะครับตรงนี้เลยนะครับ ดูกันด้วยนะครับแต่ละกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มนะครับ เอาเราเดินตามกันไปนะครับเดินตามกันไปนะครับนะครับตามกันไป นะครับเดี๋ยวรถจะไปรอรับที่เรา มาเมื่อเช้านะครับนะครับจุดไปจุดมันเลยนะครับ ป้ายใครป้ายมันนะถือมาด้วยนะครับป้ายใครป้ายมันนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้อีกนะครับเราต้องใช้อีกนะครับ เราต้องใช้ป้ายอีกนะครับ เราต้องไปป้ายยูเอ็นต่อนะครับ
เออดับได้ที่อะพี่โหฉุนจมูกกันเนี่ย
แสบคอไปหมดเลย จุดเพื่ออะไร
ปลาหมอคางดำ เอาพริกเผาเกลือแช่งกูนี่แหละ
เดี๋ยวเราเข้านี่เลย
เข้าได้เลย
นี่ประตู 5เปิด
มันเป็นไลฟ์เพจไหนพี่เอดูว่าเมื่อกี้
นิวไลฟ์ ไลฟ์ของนิววันไง
เอาไม่ใช่นิวขาวอะ
ไม่ใช่
มั่วแล้วกู
ไม่ก็เขาให้ไลฟ์นิวไลฟ์อันนี้อยู่แล้วไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันผมใส่แหลกเลย
นี่ไงเขาให้ไลฟ์อันนี้ไง
อันขาวอะ ไม่รู้มันขึ้นอันไหน
ใช่อันขาว
ขึ้นป่ะ
ขึ้นดิ
เอ้าเหรอ ทำไมผมไม่ขึ้นวะ
ขึ้นสินี่ไง นี่ไง
ทำไมผมไม่มีพี่เอ
มีดิ เอ้า ทำไมไม่มีอ่ะ
นี่ไง กี่นาทีแล้ววะเนี่ยพอ
หมดแล้วไปแล้ว เลยพี่ มาเก็บมาแล้ว ไม่เก็บ